ขอบอกเลยนะ เมนูนี้เป็นสูตรของแม่ยาย กินออกมาแล้วปัง ก็เลยมาแชร์สูตรให้ทุกคนได้ทำกันจ้า วัตถุดิบแรกที่เราต้องเตรียมก็มีผักดองของเรานั่นเอง ผักกาดดองนี่ อย่าลืมล้างน้ำทำความสะอาดก่อนรอบนึงก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ไม่ต้องหนาไปนะ บางๆก็พอ หนาไปเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว นี่ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า สูตรนี้แม่ยายเคยทำให้ครั้งหนึ่งปรากฏว่าทานแล้วรักเลย เลยมาแชร์สูตรให้ทุกคนได้ลองทำกันจ้ะ จะกินเองหรือจัดขายก็อร่อยนะจ๊ะ ง่ายนิดเดียวเทน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเอง แค่นี้เองจริงๆ ง่ายมากเลย มือใหม่ก็ยังทำได้ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลยนะจ๊ะ สิบนาที เรามาเตรียมวัตถุดิบอื่นเลยจ้ะ ใช้เนื้อหมู สันในหรือจะใช้มือเนื้อของสามชั้นก็ได้นะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ถ้าใครไม่เอาหนังก็ตัดหนังออกก็ได้จ้า นี่หั่นไปชิ้นประมาณนี้ก็สวย perfect เลย พักทิ้งไว้ก่อนนะ วัตถุดิบอื่นก็มีพริกแดง เราเอามาซอยเลยจ้า นี่ซอยเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็กระเทียมของเราบุบบุบบุบก็พอ โอเค วัตถุดิบพร้อมเรามาลงมือกันเลย ในกระทะเทน้ำมันลงไปนิดนึง ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาหมูสามชั้นของเราลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดให้หอม ผัดให้นุ่ม ผัดให้กรอบเลยนะ ผัดไปสักพักหนึ่งน้ำมันก็เริ่มออก เราก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลย ผัดให้เข้ากัน ผัดให้หอมเลยจ้ะ กระเทียมใส่ทีหลังนะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้เอา เพราะหมูสามชั้นเราต้องสุกนะ พอหมูสามชั้นเริ่มสุกดีแล้ว เราก็ใส่ผักดองของเราลงไปได้เลย นี่เทลงไปทั้งพร้อมทั้งน้ำตาลเลยจ้ะ ผัดแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็เทน้ำลงไปประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร จ้า ต้มให้ผักดองของเราสุกเลยนะ แล้วพอต้มไปสักพักหนึ่ง เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดอีกรอบหนึ่งเลยจ้า อย่าลืมชิมรสชาติก่อนนะ ถ้าเกิดไม่พอเค็มหรือไม่พอหวานค่อยเติม รอจนน้ำงวดไปอีกทีนึง แล้วเราก็ใส่พริกแดงของเราลงไปได้เลยจ้า ถ้าใครอยากให้สีเข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำได้นะ แต่เจซี่ว่าสีนี้สวย perfect เลยแหละ เมนูนี้ทำทีไรหม้อข้าว หม้อหนึ่งไม่เคยพอจริงๆ อยากให้ทุกคนลองทำดูจ้ะ อร่อยแบบสุดๆไปเลย